ทุกวันอังคารนะเราจะมีสนามปล่อยของนะครับกับอาจารย์ฟองเบียร์นะที่จะมา <laughs> คอมเมนต์นะครับเพลงของทุกคนที่ส่งเข้ามานะครับเอาละเราไปฟังกันเลยดีกว่า
ครับผม
ครับเพลงแรกนะครับเป็นเพลงของอาน้องอะไรนะฮะคุณศิวราเติมชีพนะครับชื่อเพลงว่าเสียงร้องของหัวใจโอ้ชื่อเท่มาก
และที่สำคัญเพลงนี้เขาให้รายละเอียดมาว่าเขาทำเองหมดทุกสิ่งทุกอย่างในเพลงนี้นะครับ
โอ้ อัดเสียงอัดกีตาร์อัดดนตรีทุกอย่าง
เขาบอกว่าเขาทำเองทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าในเพลงนี้เขาทำอะไรกันบ้างแล้วเพลงนี้เจ๋งแค่ไหนครับ
mix ด้วยอ่า ครับ
เหมือนว่าเข็มของนาฬิกา จะเดินช้าลงไปกว่าทุกวัน เหมือนเวลาชีวิตของฉัน กำลังจะหมดลง เหมือนได้ยินเสียงร้องของหัวใจ บอกว่าทนไม่ไหว เหมือนว่าทุกสิ่งที่อยู่รอบกายกำลังจะหายไป ทุกสิ่ง พลันเปลี่ยนเป็นความเงียบงัน มันทรมานเหลือเกินความรักมันทรมานเหลือเกินความเสียใจ มันเจ็บปวดจน ทุกข์ทนแทบไม่ไหว ลมหายใจ โรยแรงขึ้นทุกที มันอยากจะหนี หายไปให้พลันพ้น ไม่อยากต้องทนทรมานอยู่ข้างใน มันเริ่มหมดแรง ก้าวไป ต่อไม่ไหว ไม่อยากต้องเป็น อย่างนี้ ต่อไป
อืม ไงครับอาจารย์
น้องศิวราน่าจะเจ็บปวดมาเยอะ
<laughs> อาจจะอิน
เออ
ครับ
คือถ้าให้พูดคือ ตอนฟังดนตรีขึ้นมาตอนแรกเนี่ยทำให้นึกนึกถึงยุคที่
ครับ
Alternative กำลังกำลังรุ่งโรจน์นะช่วงเก้าสิบ
อืม
ปีเก้ากว่าเนี่ยคือคือช่วงช่วง intro ทำให้รู้สึกถึงกลิ่นเพลงในสมัยนั้น
ครับ
แต่พอเข้ามาในท่อนฮุกหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเริ่มรู้สึกถึงว่าอ่ะมีความ modern ปนๆเข้ามาอันนั้นอาจจะเป็นดีไซน์อะไรเราไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าในส่วนของการเขียนเนื้อเพลงเนี่ย
อ่า อืม
เป็นคนที่เพลงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าองค์ประกอบมันมันไม่ครบนะครับแต่ถามว่าที่เขียนมารู้เรื่องไหมรู้เรื่องคือคือเวลาเขียนเพลงเนี่ยมันก็มันก็เหมือนหลักภาษาอังกฤษคือ
รู้เรื่องครับ
what where when why คือแบบ
อืม
เรื่องอะไรเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่และทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นคือเพลงนี้เนี่ยเหมือนมีแต่ผลแต่ไม่มีเหตุ
ครับ คือเจ็บมาตั้งแต่แรกเลย
คือคือตั้งแต่หัวเพลงถึงถึงจบฮุกเนี่ย พูดถึงความเจ็บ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 ในเวลาเหมือนเข็มนาฬิกาเดินช้าฉันเจ็บความเจ็บมันทรมานอย่างงู้นงี้งี้
อ่าอ่าทรมาน
แต่คือไม่รู้เลยว่าใครทำอะไรใครทำอะไรน้องมา
เกิดจากอะไร <laughs> อ๋อเอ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 อใช่ใช่
น้องไปเจออะไรมาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันเกิดขึ้นนานหรือยังมันเป็นความเจ็บวันนี้
ครับ
มันเป็นความเจ็บที่เรา เกิดขึ้นในอนาคตแล้วเรารู้สึกไปเองว่าเขาจะต้องทิ้งเราไปหรือมันเป็นความเจ็บเมื่อนานมาแล้วแล้วก็วันนี้เรามารู้สึกอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
คือคือเราไม่รู้เลยว่าเขาไปโดนอะไรมา
อ๋อ
เพลงเพลงนี้จะเหมาะกับกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไหนเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ชัดเจน คือคือคือเพลงบางเพลงเนี่ย เพลงนี้เจ็บเพราะว่าโดนเพื่อนแย่งแฟนก็จะมีเพลงแบบนี้เพลงนี้เจ็บเพราะว่าตัวเองทำไม่ดีแล้วผู้หญิงทิ้งก็จะมีเพลงแบบนี้เพลงนี้เจ็บเพราะว่าไปแอบรักเขาแล้วเขาไม่รักแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงเจ็บที่เหมือนเป็นเพลงที่เจ็บอยู่ลอยๆอ่ะโดยที่ไม่รู้ว่าน้องไปโดนอะไรมา
ครับ อ่า อ่า อืม เจ็บแบบไม่รู้ตัว อืม
คือพี่ไม่รู้ว่าน้องไปโดนอะไรมานะครับ
ครับ
แต่ว่า
อ่า
เขียนมาโอเค อาจจะมีร้องช่วงช่วงครึ่งเพลงแรกอาจจะอาจจะรู้สึกถึงความเพี้ยนบ้างนิดหน่อยช่วงท้ายๆ
อ่าฮะ ครับ อ่าอ่า
แต่ว่าก็โอเค คือเราฟังไปก็ก็รู้แหละว่าว่าพยายามจะร้องให้ดีนะครับ
ครับ ครับ
คือดนตรีเนี่ยก็ก็ทำอยู่ในมาตรฐานสำหรับการส่ง demo เนี่ยถือว่าทำอยู่ในมาตรฐานที่ส่งมาแล้วเป็น
ครับ
demo ที่ฟังคุณภาพเสียงฟังโอเค
อ่า
รู้เรื่องนะครับ ก็ไปพัฒนาเรื่องของการเขียนเพลง
ครับ
อย่างที่บอกเมื่อกี้คือ what where when why คือไปสังเกตให้ครบนะครับ
ครับ ครับ
ไปโดนอะไรมา
เออ
ใครทำเพลงนี้เป็นความเจ็บที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันอดีต หรือเป็นความเจ็บที่เรามโนไปเองว่าในอนาคตฉันต้องเสียเธอไปแน่เลย
เออ
หรืออะไรก็ตามคือคือลองไปเติม
เออ
detail พวกนี้ดูครับผม
ครับ ส่วนเรื่องร้องก็ต้องบอกว่าคือเป็นคนร้องดีนะครับคืออาจจะมีเรื่องคือเพี้ยนบ้างเป็นเรื่องปกติแหละของของทุกๆคนนะครับคือ
อืม
เป็นคนร้องดีแล้วผมชอบเนื้อเสียงเขานะผมว่าเป็นคนที่เนื้อเสียงดีแล้วก็คือสามารถที่จะแบบถ่ายทอดเพลงได้ดีแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อย่างที่บอกก็คือพอ พอพี่เบียร์พูดมาเนี่ยก็คือเรื่องของการลำดับเรื่องของเนื้อเพลงที่มันอาจจะงงนิดนึงแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดผมถือว่าผมก็ชอบนะ
อืม อืม
แล้วชอบโซโล่ดีคือคือคือโซโล่เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่า
อืม
น้องเป็นคนที่น้องไม่รู้น้องน้องหรือพี่นะก็คือเป็นคนที่มีความรู้เขาเรียกว่าความรู้ด้านดนตรีครบเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทำเองทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานอัดร้องด้วยนะครับอัดอัดกีตาร์อัดโซโล่อัดกลองคือทุกอย่างต้องบอกว่าแสดงว่าต้องเล่นเขาเรียกว่าเครื่องดนตรีเนี่ยเป็นหลายๆชิ้นมาก
มีความรู้มีความรู้
มีความรู้เพราะฉะนั้นก็ครับ เยี่ยมครับอาจารย์ให้คะแนนครับ
ถ้าให้ ถ้าให้คะแนนให้สัก ให้ประมาณเจ็ดแปดประมาณเนี้ยคือคือชั่งใจอยู่ประมาณเจ็ดประมาณแปดประมาณนี้นะครับ
<laughs> ครับ เอาเท่าไหร่ดีครับอาจารย์
เออ ก็ให้ให้เขาให้ตัวเองแล้วกันพี่ให้ไปสองอันแล้วกันให้ไปสองปลายเจ็ดกับแปดแล้วกันนะครับลองลองลองไปลองลองไปคิดดูอ่า
อ่า ครับ ครับผมเจ็ดจุดห้ากันอาจารย์ อ่า
นะครับ แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งจากทางบ้านนะครับ
ครับ
จากวง Dust นะครับชื่อเพลงเกินรับไหวซึ่งเป็นเพลงที่สองแล้วนะที่พวกเขาส่งมาเออพูดถึงน้องที่เคยส่งมาเมื่อไม่กี่วันเนี้ย
ดัสครับ อ๋อ ครับ
คือคือพี่ไป Big Mountain แล้วก็
อ๋อ
เจอน้องกลุ่มหนึ่ง
ครับ
มาทัก ตอนแรกเรานึกว่าเฮ้ยโดนกระทืบ <laughs> คือเดินมาน่ากลัวมากเดินมาน่ากลัวมากเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
เราไปเดินเหยียบเท้าใครปะวะเดินมาพี่ผมส่งเพลงมา
ครับ อ่าอ่าอ่า
ที่รายการ Live at G ไง
ครับ
แล้วพี่อ่ะวิจารณ์เพลงผมนะชิบสวยสวยแล้วสวยแล้ว
<laughs> กูด่าอะไรไปวะ
น้องบอกผมขอบคุณมากเลยพี่บอกโอเคครับผมพี่ก็ยินดีครับน้อง
<laughs>
<laughs> ที่เพราะนั้นเนี่ยเราต้องระวังตัวเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่
เวลาเราจะพูดถึงงานของใครเนี่ย
ก็ คือบางทีจำอะไรไม่ได้ครับว่าพูดอะไรไปบ้างอะพี่
ครับผม เราอาจจะเจอคนเหล่านี้ข้างนอกได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเราไปฟังเพลงเกินรับไหวจากวง Dust กันครับ
ครับ ได้ได้ อ่ะ ครับ
ฉันยังจำได้ดีทุกๆคำที่ เธอบอกให้หยุดความรักปล่อยมือที่กุมไว้ แล้วทำไมวันนี้เธอจึงอยากให้กลับไป อย่าเอ่ยคำนั้น หยุดเลยได้ไหม ปล่อยให้ใจ ของฉันอยู่แบบนี้ ให้มันผ่านเลยไป เจ็บแค่นี้ก็พอ จะให้ฉันทำอะไรต่อไปที่เธอทำไม่พอใช่ไหม จะกลับมาตอกย้ำซ้ำตามไม่เสียน้ำตาอีกทำไม แค่นี้ก็เจ็บจนเกินจะทนเกินกว่าหัวใจจะรับมันไหว อย่ากลับมาอีกเลยได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทรมานอีกเลย และทุกเวลาที่ผ่านมารู้ไหมมันเป็นยังไง มีเพียงความเสียใจและความปวดร้าวกัดกินในหัวใจ จะให้กลับไป ทรมานเหมือนเคยหรือไร จะไม่มีวันกลับไป ไม่มีวันนั้นปล่อยให้ใจ ของฉันอยู่แบบนี้ ให้มันผ่านเลยไป เจ็บแค่นี้ก็พอ จะให้ฉันทำอะไรต่อไปที่เธอทำไม่พอใช่ไหม จะกลับมาตอกย้ำซ้ำตามไม่เสียน้ำตาอีกทำไม แค่นี้ก็เจ็บจนเกินจะทนเกินกว่าหัวใจจะรับมันไหว ไม่กลับมาอีกเลยได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทรมาน เจ็บเกินทนไว้กับรักลวงที่ทรมานอยากจะหลีกหนีให้พ้น
อ๋อ
ตาว่าไงครับ
อ๋อเป็นการส่งมาครั้งที่สองแล้วนะฮะ
ครับ
โดยภาพรวมถือว่า โอเคนะ
เออ
คือตอนนี้เนี่ยเขียนเพลงรู้เรื่อง
ครับ
อันอันนี้อันนี้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีทั้ง what where when why นะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่ได้มีแค่นี้การแต่งเพลงมันไม่ได้มีแค่นี้
อา ครับ
คือการใช้คำในเพลงเนี่ยที่ที่เขาจะเรียกกันว่าวรรคทอง
โอ้
ซึ่งเป็นประโยคที่เหมือนอารมณ์ประมาณว่าโหประโยคนี้ได้ยินครั้งเดียวแล้วแบบเขาแต่งมาได้ยังไงหรือเป็นประโยคที่ฟังแล้วแบบโหจำเลยอ่ะคือฟังเพลงนี้จบแล้วยังไงก็จำประโยคนี้เลยเนี่ย
เออ อันนี้อันนี้ อันนี้ผมเจอบ่อยมากกับเพลงของอาจารย์ครับ
ซึ่งซึ่งเพลงนี้ยังไม่เจอข้อที่หนึ่ง
อ้อ
คำที่สองที่นอกจากวรรคทองแล้วคือคำในเข่งคำในเข่งเนี่ย
<chuckles>
มันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์เรียกกันเองนะคือในในในวงการในกลุ่มในกลุ่มเขาจะเรียกกันในคำในเข่งคือคำที่แบบว่าในเพลงอ่ะมีคำนี้เยอะเกินไป
ครับ อ๋อ
คือคือฟังในเพลงนี้ได้ยินคำว่าทรมานอ่ะเยอะมากแป๊บๆก็เดี๋ยวก็คำว่าทรมานวนใหม่ก็ทรมานทรมานทรมานและอีกอย่างหนึ่งอ่ะมีความรู้สึกว่าได้ยินสระไออ่ะเยอะมากคือเดี๋ยวก็กลับมาทำไมทนไม่ไหวนี้ได้ไหมอะไรได้ไหมทำไมสักพักวนกลับมาทรมานนั้นทนไม่ไหวได้ไหมทรมานไม่ไหวได้ไหมทรมานคือคือเหมือนโดนคำพวกนี้สะกดจิตอยู่
อือๆ อืม อา <chuckles> อา อ๋อ
เมโลดี้โอเคไหมโอเคดนตรีฟังโอเค
ครับ ครับ
ร้องก็โอเคไม่ได้ร้องแย่นะครับคือตอนนี้อาจจะประสบปัญหาเรื่องคำเหมือนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าคลังคำคลังคำที่ที่เขา
อา ครับ อืม
create คิดออกมามันยังมันยังมีคำไม่เยอะ
อาอาจจะยังไม่เยอะพอ
ไม่เยอะพอแต่ว่าเมโลดี้แต่งเพลงเป็นไหมอย่างนี้ถือว่าเป็นคนแต่งเพลงเป็นนะแล้วก็มี
อืม ครับ
sense ของของเพลงป๊อปด้วย
อา
เป็นเพลงที่โอเคฟังแล้วจำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
ครับ
แต่ว่าดนตรีเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างตรงกลางแล้ว
อืม
จะเพิ่มความเข้มข้นให้หนักไปถึง Retrospect เลยก็ได้นะจากเมื่อกี้จากเมโลดี้เมื่อกี้
<chuckles> ใช่ๆอา
หรือจะดึงลงมาให้
ๆ
soft มาอยู่แบบเพลงป๊อปร็อกแบบ เอ บี Normal หรือ Potato ดึงลงมาให้ soft ก็ได้คือตอนนี้
อา ครับ
ดนตรีเนี่ยโอเคมีความรู้ทำได้แต่ว่าเหมือนเหมือนกักอยู่ตรงกลาง
อายังไม่ชัด
จะเพิ่มความหนักให้ไปก็ได้หรือจะดึงเบาลงมาก็ได้นะครับ
ครับ อืม
ก็นี่นี่คือสิ่งที่ที่ให้ตัดสินใจว่าว่าจะไปทางไหนส่วนเรื่องการแต่งเพลงก็เขียนรู้เรื่องแต่ว่าลองลองขยันคิดคำเพื่อให้เนื้อเรื่องมันมันดำเนินแล้วคำที่เข้าหูผู้ฟังมันรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนน่าเบื่อกับกับคำที่มันเดิมๆซ้ำ
ครับ ครับ อา คือ คำที่มีความหมายคล้าย
ๆอืม
ๆ กัน แต่อาจจะไม่ใช่คำเดิม
ใช่
ๆ
ใช่
ประมาณนี้
คือคือเหมือนตอนตอนตอนพี่สอนเขียนเพลงเนี่ยสมมุติพี่บอกว่าให้ให้แต่งเพลงลองลองลองคิดประโยคที่พูดถึงคำว่าหิว
อืม
ประโยคอะไรก็ได้ที่ที่แสดงถึงคำว่าหิว
ครับ
ลองคิดประโยคสามสี่ประโยคเพราะนั้นสมมุติว่านักเรียนคนแรกส่งมาบอกว่าแถวนี้มีอะไรกินบ้างอีกคนนึงพูดว่าผมยังไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้วพี่
อา อา
อีกคนนึงบอกว่าโหข้ามวันผมก็ไม่ได้กินทำแต่งานคือทุกประโยคเนี้ย
เออ เออ คือหิวหมด
ความหมายมันเท่ากับหิวหมดคือคำว่าทรมานเมื่อกี้มันก็มีวิธีที่จะสร้างประโยคขึ้นมาเพื่อ
อา
support คำว่าทรมานได้หลายแบบเหมือนกั้นนะครับยังไงยังไงลองไปคิดคิดแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดประโยคแทนความหมายนั้นนะมันอาจจะทำให้เพลงมันมันมีคำมากขึ้น
โอ ครับ อา ครับ ส่วนผมเองก็จริง ๆ แล้ว ผมก็ชอบนะ คือผมว่าดีแล้ว
อืม
แต่ว่า อ่า ติดอยู่ตรงเดียวครับ ที่เดียวเลยคือเรื่องเนื้อเนี่ยผมว่าผมปล่อยให้อาจารย์พูดแล้วกัน
ครับ
คือเรื่องติดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องฮุกแรกครับ
ครับ
คือ ด้วยความที่ว่าเพลงมันปูมาแบบ ค่อนข้างดีแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าตอนที่เข้าฮุกแรกเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าตรงไหนเนี่ยคือฮุก เพิ่งจะมาชัดตรงฮุกที่สองว่ามีดนตรีส่งแบบเหมือนกับ
อ่า ตอนที่ตอนที่มาเต็มแบนกันเยอะๆอืมอืม
อ่าส่งตุ้งตุ้งตุ้งแล้วค่อยเข้าเป็นที่สองแต่ฮุกแรกเนี่ยเหมือนแบบร้องร้องร้อง
อืม
word มาอยู่ดีๆ ก็คือเข้าฮุกเลยโดยที่แบบ ผมผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนคือฮุกเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า อันนี้น่าจะอยู่ที่เรื่องของการการการ arrange เพลงมากกว่าเอออันนี้นิดหน่อยครับเพราะนั้นไม่มีอะไรมากโดยรวมถือว่าผมก็โอเคผมชอบครับ
ผมผมให้คะแนนเท่าๆกันนะ
อ่า
เจ็ดหรือแปด <laughs> ไปไปไปเลือกเอา
<laughs> อ่าครับผม
เจ็ดหรือแปดนะครับแล้วก็ใครมีความสามารถก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเราก็ยังอยากฟังงานน้องๆอยู่เพราะว่า
ครับ ครับผม อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งจัดรายการอยู่ที่นี่นานขึ้นงานน้องๆยิ่งเจ้มจน
ใช่ เจ้มจนเข้มข้นครับเข้มข้น
<laughs> เป็นเรื่องเจ้มจนเป็นเรื่อง งานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเจอกันก็เข้ามาทักได้นะ
ครับ อ่า ใช่แต่อย่าไปเหยียบเท้ากัน
<laughs> แต่แต่อย่าเข้ามาลักษณะน่ากลัวแบบนั้นนะครับตกใจมากเลยนะครับวันนั้น
<laughs> ครับ คือจริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราได้เห็นไอเดียของน้องๆสมัยนี้ที่แบบ
อืม
มีมีเขาเรียกว่ามีความรู้ด้านดนตรีมากขึ้นด้วย
ครับผม
คือสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าน้อยคนที่จะแบบ แต่งเพลงแล้วนำมาเสนอคนอื่นแบบนี้นะเดี๋ยวนี้มันมันเริ่มแบบเปิดกว้างมากขึ้นยังไงก็อยากให้ส่งเข้ามาเยอะๆครับ
อืม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี